โรซ่าไลโคปีน อร่อยได้ประโยชน์ด้วย ทูซ่าประเทศไทย ตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่ค่ะ เราจะไปฝึกวิ่ง trail กันกับ CWX Trail Academy ครั้งที่ สี่ โดยเทรนเนอร์มืออาชีพ โปรหนำน้ำเพชรพรทารักเจริญ นักไตรกีฬาหญิง ที่อยู่บนเส้นทางไตรกีฬามากว่า สิบ ปี และเป็นผู้หญิงไทยคนเดียวที่เข้าแข่งขันรายการ Iron Man ในสนามโคนาฮาวาย
อันนี้ก็เป็น skill แรกนะคะ ที่โปรหนำก็มีการทดสอบนะคะ ของค่าย CWX Trail นะคะ ก็ <laughs> จริงจังกันมากเลยว่าความสูงก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ชันเหมือนกันนะคะ ก็หลายๆคนก็กังวล เดี๋ยวเราจะลอง test ดู แต่เขาบอกว่าไม่ต้องวิ่งเร็วมากก็ค่อยๆ balance ตัวลงไปแล้วกัน
สำหรับ Trail Academy จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่ โดยมีนักวิ่งที่สนใจมาเพิ่มทักษะการวิ่ง trail จำนวนมาก ไปดูกันนะคะว่าวันแรกของ CWX Trail Academy จะมีการฝึกฝนอะไรกันบ้าง
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ ได้แค่ฝึกการทรงตัวขึ้นลง <laughs> แล้วก็เทคนิคก็คือเวลาเราถอยหลังเราใช้ส้นเท้าขึ้น เอ่อ โค้ชบอกว่าตอนขึ้นตอนลงใช้กล้ามเนื้อส่วนเดียวกัน เหนื่อยจัง
ได้เพิ่มพลังครับผมมะขามนี่มะขาม
กินมะขามเลยเหรอ
กินแล้ววิ่งฉิวแก้ง่วงได้
อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ
กินแล้ววิ่งเร็ว ได้อย่างนี้ก็ได้
โอ้เทคนิค
ก็ลงกันรัวๆเลยค่ะ แค่ลงแค่นี้ก็หัวใจขึ้นแล้วค่ะ ดีนะพกยาดมมาด้วย
มีเทคนิคนะมียาดม ใช้ฝ่าเท้าเนาะใช้ส้นเท้า อันนี้ก็เป็นเอ่อ lesson one ใช่ไหมคะ บทเรียนบทแรกซึ่ง
บทเรียนบทแรก
เราเห็นว่าทางเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็สำหรับมือใหม่นะไม่กล้าลง
อืม
จริงๆมันมีเทคนิคยังไงบ้าง หรือว่าว่ามีวิธีการซ้อมยังไงบ้าง
เราก็ลงมันบ่อยๆ
ลงมาบ่อยๆเลย
ที่เราทำนี่แหละถูกต้องที่สุดแล้วคือค่อยๆค่อยๆทำความคุ้นเคยกับมัน จริง ๆ เราเนี่ยไม่คุ้นเคยกับการลงทางชันเพราะเราไม่ได้ลง
<laughs> ใช่
ใช่ไหมครับพอเราเราขึ้นบันไดขึ้นอะไรตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ชินเราไม่รู้จะทรงตัวยังไงตั้งตัวยังไง
เพราะมองจากตรงนี้มันดูสูง แล้วแบบองศามันแบบ เอ๊ะ มันจะ
แต่พอเดินลงไปจริงๆเป็นยังไงลองลงลงมาสิลองเดินเดิน
ได้ไหม พอตอนนี้นะคะเริ่มได้แล้วค่ะ
ตอนเนี้ย เห็นไหม พอเดินลงมาจริงๆมันชันไหมไม่เท่าไหร่
มันก็ไม่ชันเท่าไหร่ เหมือนตามันหลอก
แล้ว เรา
เออ
ยืนคุยกันตรงกลางทางก็ยังได้
ใช่ แต่ว่ามันจะมีเทคนิคนิดนึงที่บอกว่าเราต้องฝึกให้ชิน
อันนี้เราจะต้องหา
ว่าเราต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนไหน
ใช่
อืม
ถอยหลังลงก็ได้นะครับเพื่อจะเพื่อให้ชินกับการที่เราจะต้อง ทรงตัวว่าตัวมันต้องทำตัวยังไงเลยมาข้างหลังหงายหลังไหมไปข้างหน้าปุ๊บเท้าเขาจะลื่นไหม
อืม
นะครับเราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้บ่อยๆเราจะได้รู้ว่าเห็นไหมทรงตัวได้แล้วเห็นไหม
<laughs> เริ่มได้แล้วตอนแรกตอนแรกนี่แบบว่ากลัวมากเลยตอนนี้โอ้ยชิล
เริ่มได้แล้วเห็นไหม ตอนแรกมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงกลางเนินได้เลย
ใช่
lesson one
lesson one เดี๋ยวมี lesson two
อ่ะเดี๋ยวมันมี lesson two ต่อไป
ที่จะบอกว่าจะยากขึ้นเรื่อย
เราไม่ชินกับพื้นลื่นๆเพราะว่าเราเราถูกประคบประหงมมาก
ๆอ่ะ
อยู่ในห้างสรรพสินค้าถ้าพื้นลื่นปุ๊บเป็นไง แม่บ้านมาถูเอาป้ายมาตั้ง
อ่าต้องระวัง
ต้องระวังในความเป็นจริงเราพื้นเรามันตรงไหนจะลื่นมันก็ไม่บอกเราเนาะ
อ่า
จริงๆเราอยู่ได้ไม่ล้มหรอกนะครับเพราะนั้นก็สร้างความคุ้นเคยกับตรงนี้ฝึกฝีมือไว้หน่อยเผื่อไปเจอพื้นลื่นในห้าง
ค่ะ ไปน้ำตกห้วยแก้ว ห้วยแก้ว
ไปครับไปครับ
ไปค่ะ
ตามมาครับ
ขึ้นดอยไปเลยเหรอคะ
ไปครับ ร้อนจริง
ได้บรรยากาศนะวิ่งนะมีรถแดงด้วย
เราเราจะขึ้นรถแดงเหรออ๋อไม่ใช่ ที่เขาจะจอด
อีกนิดนึงก็ขึ้นได้แล้วค่ะดอยปุยค่ะดอยปุยค่ะ เราก็ วิ่งผ่านหน้าสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ใครอยากไปดูหมีแพนด้าเลี้ยวเข้าไปได้นะคะ ตอนนี้เราก็ วิ่งไปถึงน้ำตกห้วยแก้วแล้วนะคะประมาณสองกิโลเป๊ะๆเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าที่น้ำตกเขาจะมี การฝึกสอนยังไงบ้าง trail ขึ้นน้ำตกเนี้ยเหรอ
เอาไหมครับข้าวเหนียวไก่ย่างครับ
ตอนนี้เราก็ วิ่งไปถึงน้ำตกห้วยแก้วแล้วนะคะประมาณสองกิโลเป๊ะๆเลย น่าจะเป็นการวิ่ง trail นะคะ ตัดผ่านหิน น้ำตกอยู่ตรงนี้ ฮึดฮึดทำท่าคนแก่ เอาเทคนิคการขึ้นเขาทำท่าคนแก่เอ็นตัวไปข้างหน้า ตอนนี้มีทางเลือกค่ะ เลี้ยวซ้ายไปน้ำตกห้วยแก้วค่ะ
Go go ค่ะ สู้ๆ
คนชวนเรามาค่ะคนนี้ค่ะ
เอ่อผอมนิดหน่อยค่ะ สู้ตายค่ะ ฝึกกล้ามเนื้อค่ะน้องพลอย
ชวนชวนมาไม่ได้บอกเลยนะคะว่ามาทำอะไรนะคะ
Fighting ค่ะ
นี่แหละค่ะคนชวนค่ะ
พี่รู้ว่าหนูทำได้
อ่ากลุ่มผู้ฝึกสอนค่ะ เราจะไปไหนคะ
บางทีการขึ้นเขาลงเขาพี่อย่าไปกลัวพี่
ค่ะ
ให้มันเป็นก่อนค่อยกลัว
ขึ้นไปก่อน
เลยครับผมพี่ให้มันเป็นก่อนกว่า
หนักมากเลยที่จะ ยกตัวขึ้นมาถ้าเราเดินช้าเกินไป เพราะฉะนั้นเราก็เดินมาเร็วนิดนึง
ค่ะ มีโมเมนตัมนะ
ใช่ไหม มันก็ต่อเนื่อง
โอ้พริ้วจริงๆเลยอ่ะ
ต่อเนื่องแล้วมันก็
สำหรับการวิ่ง trail ค่ะ คือการวิ่งผจญภัยบนพื้นที่ธรรมชาติ เช่น ป่า ภูเขา ทุ่งหญ้า แข่งขันตามภูมิประเทศของสถานที่จัดงาน ที่แตกต่างออกไปตามสถานที่ต่างๆ สุดจะคาดเดาว่าจะเจอทางวิ่งแบบไหน บางครั้งก็เป็นเนิน บางครั้งก็เป็นหิน ดิน และทราย ซึ่งการวิ่ง trail จะแตกต่างจากการวิ่งปกติในเมืองค่ะ ที่จะวิ่งตามท้องถนน สะพาน หรือสวนสาธารณะ แต่สำหรับการวิ่ง trail นะคะ ก็จะมีความชันและความ adventure หลากหลายเลยล่ะค่ะ
ก็อันนี้เป็น station ที่สองนะคะ ขึ้นมาบนน้ำตกห้วยแก้วก็สนุกสนานดีค่ะ เป็นการฝึก balance ตัวแล้วก็ แล้วก็ train กันไปเรื่อยๆ ตอนนี้วิ่งได้สักสี่ห้ารอบแล้ว สนุกดีค่ะ ก็จะมีการแบบ ฝึก balance ตัวแล้วก็ฝึกแซงกันต้องหาลายของตัวเองก่อนในการวิ่ง trail กุ้งคะวันนี้วันแรกเป็นไงบ้างสำหรับการฝึกนี่คือ station ที่สอง
ค่ะ ตอนนี้จะเอ่อเหมือนเริ่ม basic อะค่ะ วันนี้ครูก็จะสอนแบบ basic ของการวิ่ง trail
อืม
uphill downhill อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติวิ่ง trail บ่อยปะ
ก็ พอสมควร
อ๋อ
เรื่อยๆค่ะ
ก็จะมีทักษะอยู่แล้วเนาะ แล้วมา train แบบนี้ถือว่ามันมันยากหรือมันง่ายยังไงบ้าง หรือว่าเหนื่อยไหมยังไง
ก็ยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่กำลังสนุกค่ะ
ปั๊มลงก่อนปั๊มลงก่อน ไปเล่นไล่เล่นไล่ไล่เองไล่เร็ว
วางเท้าดี
สำหรับ Trail Running เป็นกีฬาที่ผสมผสานระหว่าง Running และก็ Hiking นะคะ เส้นทางจะค่อนข้างวิบาก มีแอ่งน้ำ พื้นโคลน ก้อนหินดินทราย
ไปเลยไปเลย ไปหา
การวิ่ง trail จะทำให้เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ เราจะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ บางครั้งค่ะเราจะเห็นทางวิ่งแคบๆ หรือต้นไม้ใบหญ้า ก้อนหินอยู่ข้างทาง การวิ่ง trail สามารถเปิดเส้นทางของตัวเองได้ค่ะ
ไปลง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 
เราสามารถวิ่งบนพื้นดินที่ขรุขระ
ลงเลยมันใจมันใจ
ซึ่งจะต้องใช้สมาธิจดจ่อและรักษาสมดุลระหว่างการวิ่ง
มันใจมันใจไม่พี่
ก็นี่ก็เสร็จสิ้น station ที่สองแล้วนะคะ ก็ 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 ดีค่ะ เราต้องมีการฝึกซ้อมที่มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ <laughs> สนุกดีสนุกดี เพื่อนเยอะเลยอะดูสิ ตอนนี้ เจ็ดสิบ คนก็มาฝึกวิ่ง trail กัน ตอนนี้เผลอแป๊บเดียวสี่โมงเย็นละ เดี๋ยวน่าจะมีอีก station หนึ่งให้เราได้ลองฝึกกัน
พี่พูด พูดไม่ได้
เมื่อกี้ก็มาทางนี้ป่ะครับ
พูด พูด
พูดว่า
พูดไม่ได้แล้ว
พูดไม่ได้แล้ว
หลังจากที่ฝึก trail เรียบร้อยบนน้ำตกห้วยแก้วนะคะ คราวนี้เราก็ต้องวิ่งกลับมาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ไปติดตามกันต่อกับ CWX Trail Academy ครั้งที่สี่ค่ะ คราวนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายกันบ้าง สำหรับแบบฝึกต่อไปนะคะ เป็นการฝึกเรื่องของระบบการหายใจ และสปีดในการวิ่งค่ะ การวิ่งแบบนี้เหนื่อยใช้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ซึ่งการฝึกอันนี้เนี่ยก็จะเป็นฝึกเรื่องของการหายใจแล้วก็ความอึดด้วยนะคะ มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เมื่อกี้เราจบที่เลเวลสาม ห้า แต่ตอนนี้ขึ้นไปเลเวลสี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ ต้องฝึกในเรื่องของการหายใจ ใครที่มีความฟิตมากๆเนี่ย ก็จะอยู่ได้นาน
นอกจากนั้นค่ะก็จะมีการทดสอบเรื่องของการใช้ core body แกนกลางลำตัว ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต่างๆ
ห้าสิบใช่ไหม ไม่น่าเชื่อ squat ไปได้ห้าสิบ jump squat ไปได้ห้าสิบค่ะ เหนื่อยมากเลย ตอนนี้เมื่อยขาไปหมดเลย
และปิดท้ายด้วยการ stretching ที่จะช่วยให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่น และลดอาการบาดเจ็บในระหว่างการแข่งขันค่ะ นี่เป็นเพียงวันแรกของค่าย CWX Trail Academy นะคะ ตอนต่อไปห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าเราจะตามโปรหนำไปวิ่งในป่ากันบ้างนะคะ จะน่าสนใจแค่ไหนต้องติดตามห้ามพลาดในตอนต่อไปค่ะ ขอขอบคุณ การกีฬาแห่งประเทศไทย โรซา